ทางอยู่รอดของพวกเรา และพวกเราที่มาร่วมประชุมในที่นี้ ต้องถือว่าเป็นบุคคลสำคัญของโลก ที่จะมาแก้ไขเหตุการณ์ของโลก ให้สู่ภาวะปกติและธรรมชาติ
Krishnamurti Society Committee.
เพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมนี้ ทั้งสภาธรรมนูญโลก ปีที่แล้วก็ได้ประชุมกันที่ไมอามี ทั้งสหประชาชาติปีที่แล้วก็ได้จัดประชุมกันที่รัฐโคโลราโด บุคคลที่ดำเนินการรับผิดชอบ เรื่องสิ่งแวดล้อมของสหประชาชาติ ก็คือดอกเตอร์สตอง ซึ่งขณะนี้เป็นประธานสมาคมของสหประชาชาติทั่วโลก ปัญหาเหล่านี้จะแก้ไขได้ด้วยกัน หนึ่ง เราต้องแก้ไขให้มนุษย์เรา มีสิ่งแวดล้อมในตัวเราก่อนในทางที่ดี มีสิ่งแวดล้อมในตัวเราในทางที่ดีก็คือ ต้องให้มนุษย์เราอยู่อย่างสันติสงบสันโดษ และมีจิตใจรักธรรมชาติ นี่คือข้อที่หนึ่ง
This problem in recent years polluted.
เพราะฉะนั้นเราจะแก้ไขปัญหาของโลกให้อยู่อย่างสงบสันติได้นั้น ประเด็นที่หนึ่ง เราจำเป็นที่จะต้องประกาศให้ประชาชนชาวโลกว่า รับรู้ว่าธรรมชาติของต้นไม้นั้นมีคุณประโยชน์ต่อมนุษย์เราอย่างไร ธรรมชาติของต้นไม้นั้นหนึ่งต้นสามารถที่จะเก็บน้ำไว้ได้สิบปี เพราะฉะนั้นเราทำลายหนึ่งต้นเท่ากับเราทำลายการอมน้ำสิบปีเราทำลายสิบต้นร้อยต้นทั่วโลกขณะนี้ป่าไม้เหลือแต่ป่าไม้ทั้งสิ้น ปัญหานี้เป็นปัญหาสำคัญ และเป็นปัญหาที่จะต้องรีบแก้ไข มิฉะนั้นน้ำจะท่วมโลกแน่นอน
So we have to begin by giving
ในหลักการก็คือว่าต้องพยายามปลุกประชาชนให้ตื่นขึ้นมารักธรรมชาติ และขจัดสิ่งแวดล้อมต่างๆทั่วไปให้อยู่ในสภาวะแห่งธรรมชาติก่อน แล้วจึงจะเข้าสู่ภาวะแห่งความปกติของโลกมนุษย์ได้
As a result of the
เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าได้วิเคราะห์กับพวกนักวิทยาศาสตร์ และนักสิ่งแวดล้อมนักธรณีวิทยาทั้งหลายแล้วว่า ถ้าภายในสิบปีนี้ เราไม่สามารถระดมคนทั่วโลกห้าสิบล้าน ปลูกป่าแล้ว ภายในห้าสิบปีนี้ น้ำจะท่วมโลกแน่นอน ทีนี้เราจะแก้ไขปัญหานี้ได้ยังไงในการที่จะระดมคนทั่วโลกไม่ว่าอินเดียประเทศไทยอเมริการัสเซียจีนแดงหรือว่าปากีสถานหรือบังกลาประเทศแล้วแต่ทุกประเทศ เราจะรณรงค์ยังไง ให้รัฐบาลทั่วโลก ลดงบประมาณการค่าใช้จ่ายอาวุธ เช่นเมื่อวันนี้เราได้พูดถึงเรื่องลดการก่อการร้ายได้เล่าในที่ประชุมฟัง ก็คือเอางบประมาณที่แทนที่จะไปสร้างเครื่องบินข้างเรือดำน้ำเยอะแยะ งบประมาณเหล่านั้นน่ะเอามาใช้จ่ายในการจ้างคนปลูกป่าในแต่ละประเทศ ซึ่ง เป็นเรื่องที่ข้าพเจ้าได้เสนอกับสหประชาชาติว่า ควรจะยุติการความกลัวของแต่ละประเทศโดยให้ทหารตำรวจทั่วโลกถือหนังกระติกแล้ว เราจะมีงบประมาณเหล่านี้มาช่วยคนจน ช่วยสร้างธรรมชาติให้กลับสู่ภาวะปกติและรักษาความสวยงามของโลกใบนี้อยู่รอดไล่อย่างแน่นอน
So, if we could not do so,
เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าเชื่อว่า ปัญหาก็คืออยู่ที่พวกเราที่มาประชุมวันนี้ กลับไปต้องช่วยกันปลุกให้ประชาชนของแต่ละท้องถิ่นให้ตื่นรักษาธรรมชาติ และรักษาสิ่งแวดล้อมในทางที่ดี และโลกจะเกิดสันติภาพได้ข้าพเจ้าเชื่อของข้าพเจ้าว่าข้าพเจ้าได้ทำหนังสือเล่มนี้แล้วว่าเล่มเล็กๆนี้ถ้าปฏิบัติตามหนังสือเล่มนี้แล้ว สิ่งแวดล้อมของโลกก็จะดีขึ้น ธรรมชาติก็จะน่าอยู่สันติภาพก็จะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนขอบคุณสวัสดี
So I